ครับ รถไถมินิจิ๊บๆครับ ไถกบ ร่องข้าวโพดครับพี่น้อง นี่ครับเฮา ไถเบิกออกแล้วครับไถกบหญ้าไว้กลางร่องนะครับนี่ นี่ บางทีมันเป็นร่องจังซี่แล้วครับนี่เป็นร่องจังซี่ เราเฮาก็ไถกบหญ้าไว้ครับหญ้าอยู่ในร่องหลาย แล้วมื้อนี้เฮามาไถกบครับบัดที่นี่ นี่ครับพี่น้อง นี่ที่ไถไว้ครับ นี่ครับไถกบ สาดดินเขาเงาเลยครับนี่สาดหญ้าเขาไม่ถมเงาข้าวโพดครับ มันสิเฮ็ดให้ กำจัดวัชพืชได้ในตัวครับผม แต่หญ้าก็สิบ่หลายครับ นี่ครับหญ้าข้างหน้าเนี่ยเดี๋ยวเราสิไถกบเลยครับ โอ้มื้อนี้บ่ได้เอาขาตั้งกล้องมานำเลยครับพี่น้องขออภัยครับ นี่ครับ ไว้ไปน้ำรองนี่ครับ นี่ นี่ นี่ครับ เอาดิสาดเขาในร่องนี่ครับ นี่ครับ ไปกบร่องข้าวโพดครับ บัดนี้เขาก็เอาน้ำใส่ครับ นี่ครับ แล้วเขาก็ไถเข้าไปครับ จับมือเดียวพี่น้อง เนี่ยมือถือกล่องนะครับขออภัย นี่ครับ ข้าวโพดจะปลูกหลายเลยครับ แต่ ปลูกเป็นรุ่นครับ หลายหลายรุ่นครับ นี่ครับผมเฮ็ด มันเฮ็ดข้าวโพดนะครับเอารถไถมินิ จิ๊บๆมาใส่งานรถไถเก่าญี่ปุ่นดีครับพี่น้อง ครับ นี่ครับ พื้นที่ แคบๆนะครับ ที่เฮาไถกบมาแล้วครับเนี่ย เป็นประมาณนี้ครับ โดยผ่านหูกระต่ายครับไถกบครับผม เนี่ย เดี๋ยวจ้างพวกท่านได้ขึ้นพานครับขึ้นพานผมไปรีวิวให้เบิ่งนะครับเด้อ ผู้ใดสนใจที่ในคอมเมนต์ เอฟ ซี ว่าอยากได้ สนใจพันนะครับ ที่เพิ่นเฮ็ดขายเนาะ เดี๋ยวผมสิไปถ่ายให้เบิ่งครับพี่น้องครับ เดี๋ยวเบิ่งต่อครับผม ครับนี่แหละพี่น้องครับไถกบเรียบร้อยแล้วครับ ข้าวโพดเฮาก็รุ่นประมาณ สูง เพียงหน้าอกนะครับ เท่าอกนะครับพี่น้อง นี่ครับไถกบเรียบร้อยแล้วครับ นี่ นี่ครับ นี่ครับ เราก็ไถกบ นะครับ เพื่อกำจัดหญ้านะครับ เพราะว่าหญ้าหลายที่น้ำร่อง เขาก็ไถ แหกออกจากต้นกบไว้ กบมาไว้กลางแล้วก็ไถกบเข้าต้นครับให้มันหญ้า เริ่มเหลืองนี่ครับนี่ ที่นี่แหละอยู่กลางๆร่องเป็นสิละ ผมก็ไถกบเข้ามาไว้ นะครับ นี่ ถ้าเฮ็ดได้ก็สิเป็นจังซี่ครับ นี่ครับแปลงนี้ก็ สิบ่ค่อยมีหญ้าเลยเห็นบ่ครับนี่ ฝากกดติดตามครับผมรถไถมินิจิ๊บๆนะครับมื้อนี้ใช้หูกระต่ายไถกบครับ ฝากเป็นกำลังใจครับช่องบ่าวลำปาวครับผม